สวัสดีค่ะ ครูดาวนะคะ วันนี้จะพา น้องอนุบาลมานับเลข นับจำนวนลูกแมว กับน้องอนุบาลโรงเรียนบางพะเนียงกัน หนูพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้
พร้อมแล้ว
ว เอาหรือยัง
เอาหรือยัง <laughs> เอาหรือยัง เอาเชิญ
พร้อมแล้ว
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วเริ่ม
ลูกแมวห้าตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวห้าตัว ไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวสี่ตัว ลูกแมวสี่ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสี่ตัวก็เหลือน้อยไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวสามตัว ลูกแมวสามตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสามตัวก็เหลือน้อยไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวสองตัว ลูกแมวสองตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสองตัวก็เหลือน้อยไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวหนึ่งตัว ลูกแมวหนึ่งตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวหนึ่งตัว น้อยไป นับดูใหม่ไม่เหลือแมวสักตัว
จบแล้วนับลูกแมวกับน้องอนุบาล เดี๋ยวคราวหน้า เราจะมาเป็นเพลงอะไรนั้นติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย